สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
ไปคำถามข้อที่10นะครับ โอ้อันนี้น่าสนใจถามผมมาเมื่อ สักพักหนึ่งนี้เองนะครับสักพักหนึ่งนี้เองของวันนี้เองนะผมก็เลยไปตอบเอามาตอบตรงนี้เพราะว่าน่าสนใจคือ ซื้อของร้านตัวเองเพื่อรีวิวแบบนี้จะโดนแบนไหมแล้วมีอีกบัญชีแต่ว่าไม่ได้ทำซื้อเพื่อเอารีวิวมันจะเกี่ยวข้องกันไหมครับ การซื้อของร้านตัวเองแล้วรีวิวถามว่าตามกฎระเบียบคือผิด นะครับซื้อของร้านตัวเองเพื่อเอารีวิวตามกฎระเบียบคือผิดนะครับซึ่ง Lazada จะจับได้ยังไงจับได้ก็คือชื่อร้านกับชื่อคนซื้อนะครับหรือไอ้เขาคนซื้อคนเดียวกันและส่งที่อยู่มาที่เดียวกันอันนี้คือผิดจับได้แน่นอนนะครับแต่มันก็มีอีกเคสหนึ่งก็คือให้เพื่อนสั่งให้หรือให้ญาติพี่น้องสั่งแล้วที่อยู่คนละที่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ นะครับก็หลายๆร้านค้าก็ทำ คือถ้าเกิดมันไม่ได้ทำน่าเกลียดเกินไปอ่ะระบบเขาไม่จับนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย นะครับ กรณีที่ลูกค้าอยากได้แล้วเขาสั่งไม่เป็นถามว่าเราจะยอมเสียลูกค้าไหมเราก็ไม่อยากเสียถูกต้องไหมสิ่งที่ผมทำก็คือลูกค้าจะส่งชื่อที่อยู่มาให้ผมก็แค่เอาชื่อที่อยู่เนี่ยไปเปลี่ยนนะครับใน Account ผู้ซื้อนะครับแล้วให้ระบบเนี่ยส่งไปที่ ร้านสั่งร้านเราเองแล้วส่งให้ลูกค้า แบบนี้นะครับซึ่งหนึ่งไม่ได้ส่งให้ตัวเองแบบนี้ระบบน่าจะมองว่าไม่ได้ผิดอะไรณตอนนี้ยังทำได้นะครับแต่ว่าอย่าทำกันบ่อยโอเคปะ <laughs> นะครับอย่าทำกันบ่อยซึ่งอนาคตน่าจะผิดกฎอาจจะมีการจับก็ได้แต่คือถ้าสั่งเอาง่ายๆถ้าสั่งร้านตัวเองแล้วรีวิวจริงตามกฎมันผิดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้เนาะนะครับเรื่องการสั่งของร้านตัวเองเพื่อรีวิวนะครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ